ในปี 2025 กองทัพไทยได้ทำให้โลกตะลึงอีกครั้งกับการเปิดตัวรถถังต้นแบบอเนกประสงค์รุ่นล่าสุดที่มีชื่อว่า Tiger of อยุธยา หรือในชื่อไทยว่า พยัคฆ์แห่งอยุธยา รถถังสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์แห่งพลังทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจและเทคโนโลยีระดับชาติที่ผสานกันอย่างลงตัว รถถังคันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ในประเทศไทย เพราะไม่เพียงแค่ดีไซน์ที่ล้ำยุคและน่าเกรงขาม แต่ยังแฝงไว้ด้วยนวัตกรรมที่ยกระดับมาตรฐานการสู้รบสมัยใหม่ในระดับโลก Tiger of อยุธยาถูกออกแบบและพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างศูนย์พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทยกับภาคเอกชนด้านเทคโนโลยีขั้นสูงของไทย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากยุคทองของอาณาจักรอยุธยา ที่มีพลังทหารแข็งแกร่งและเป็นศูนย์กลางของความรุ่งเรืองทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความงดงามขององค์การผสมผสานประวัติศาสตร์กับเทคโนโลยีในรถถังคันนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเจตนารมณ์ที่จงใจสร้างสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความเฉียบแหลมและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ตัวถังของ Tiger of อยุธยาใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับเกราะนาโนเซรามิกที่สามารถทนต่อแรงเจาะจากกระสุนเจาะเกราะระดับ APFSDS ได้ในระยะประชิดรวมถึงการเสริมด้วยระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System APS ที่ทันสมัยซึ่งสามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้แบบอัตโนมัติ พร้อมกลไกยิงควันบดบังอัจฉริยะที่สามารถปรับตามสภาพลมและภูมิประเทศได้ในทันที ในส่วนของเครื่องยนต์ Tiger of อยุธยามาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดเทอร์โบดีเซล V12 ขนาด 1,600 แรงม้าที่สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 4.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนัก ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ 6 ล้อแบบแทร็กที่มีระบบปรับแรงดันและความยืดหยุ่นในการเคลื่อนที่ตามพื้นผิว ทำให้สามารถวิ่งผ่านพื้นที่โคลน ลุยน้ำหรือภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างคล่องแคล่ว อีกทั้งยังติดตั้งระบบควบคุมด้วย AI อัตโนมัติที่สามารถตัดสินใจเบื้องต้นแทนผู้บังคับการได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน อาวุธหลักของ Tiger of อยุธยาคือปืนใหญ่ Smoothbore ขนาด 130 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเฉพาะ พร้อมระบบ Recoil Management ขั้นสูงที่ลดแรงสะท้อนกลับทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีป้อมปืนกล coaxial ขนาด 7.62 มิลลิเมตร และป้อมปืนกลหนัก RCWS ขนาด 12.7 มิลลิเมตร ติดอยู่บนหลังคาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศและทหารราบที่เข้าประชิด ตัวรถยังสามารถติดตั้งโดรนจู่โจมหรือโดรนลาดตระเวนได้อีก2ลำที่บรรจุอยู่ในช่องเก็บพิเศษด้านหลัง ซึ่งสามารถสั่งปล่อยได้จากในรถทันที ภายในห้องโดยสารของ Tiger of อยุธยาได้รับการออกแบบเพื่อให้รองรับลูกเรือ3นายอย่างสะดวกสบายโดยใช้จอแสดงผลแบบ Full Digital HUD พร้อมระบบ Night Vision 360 องศาทำให้สามารถรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างมีประสิทธิภาพ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือระบบ AI War Assistant ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแสดงผลความน่าจะเป็นของแผนยุทธวิธี และแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในแต่ละสถานการณ์แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ Tiger of อยุธยายังได้รับการออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบรบสมัยใหม่อย่าง Network Centric Warfare ได้อย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับฐานบัญชาการผ่านดาวเทียม การแลกเปลี่ยนข้อมูลกับยานรบอื่นแบบ Encrypted Data Link หรือแม้แต่การทำงานประสานกับหุ่นยนต์รบภาคพื้นหรือ UAV เพื่อล้อมโจมตีเป้าหมายจากหลายทิศทาง สิ่งที่ทำให้ Tiger of อยุธยาแตกต่างจากรถถังทั่วไปอีกประการคือระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ขั้นสูงที่ป้องกันการแฮ็กหรือแทรกแซงจากศัตรู รวมถึงระบบซ่อมบำรุงอัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนจุดบกพร่อง วิเคราะห์และรายงานสถานะของระบบทั้งหมดให้แก่ช่างภาคพื้นผ่านเครือข่ายทันที ไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยซ่อมเหมือนรถถังรุ่นเก่า ในด้านลายพรางและดีไซน์ Tiger of อยุธยาถูกแต่งแต้มด้วยลายพรางพิเศษลาย พยัคฆ์หลบหมอก ซึ่งเปลี่ยนสีตามสภาพแสงและภูมิประเทศโดยอัตโนมัติ เสริมความสามารถในการพรางตัวทั้งในเวลากลางวัน กลางคืน และในสนามรบจริงที่เต็มไปด้วยหมอกหรือฝุ่นควัน ลายพรางนี้พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยไทยชั้นนำร่วมกับหน่วยวิจัยทหารเพื่อให้ได้การพรางตัวระดับสูงสุด เสียงสะท้อนจากนักวิเคราะห์ทหารทั่วโลกต่างชื่นชม Tiger of อยุธยาว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ล้ำยุคที่สุดในโลกขณะนี้ โดยเปรียบเทียบได้กับ Leopard 2A8 Abrams X และ T-14 Armata ไม่เพียงแต่สมรรถนะที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการพัฒนาโดยใช้ทรัพยากรในประเทศและบุคลากรไทยเป็นหลัก ถือเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้ทัดเทียมกับมหาอำนาจในโลก Tiger of อยุธยาไม่ได้ถูกผลิตขึ้นเพียงเพื่อการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการฟื้นฟูเกียรติยศของกองทัพไทยให้กลับมาโดดเด่นอีกครั้งในเวทีโลก เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธจากต่างประเทศอีกต่อไป แต่พร้อมจะเป็นผู้ผลิตพัฒนาและส่งออกเทคโนโลยีระดับสูงอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยคุณสมบัติและความสามารถทั้งหมดนี้ Tiger of อยุธยาไม่ใช่เพียงแค่รถถังแต่เป็น พยัคฆ์นักรบแห่งศตวรรษที่ 21 ที่จะจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ทหารของไทยและโลกอย่างภาคภูมิใจ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ Drive Studio Updater ขอนำเสนอในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้านเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ของไทย